ลำโพงฟังก์ชันเสริมราคาคู่ละไม่ถึง60บาท เอไอ-ไพศาล สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านของเรามีสินค้ามานำเสนอ เป็นลำโพงเสียงแหลมในค่ายของ DECCON รุ่น TZ-18 ราคาเพียงคู่ละไม่ถึง60บาท สามารถนำไปใช้เพิ่มเสียงแหลมภายในบ้านและรถยนต์ เป็นลำโพงตัวขนาดเล็กกระทัดรัด มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง 4 เซนติเมตร ให้ความดังได้ถึง 110 dB และกำลังขยายสูงสุดถึง 350 วัตต์ ครับเราลองมาแกะดูภายในกล่องของเจ้า TZ-18 กันเลยครับ แกะมาด้านในก็จะมีน็อต 4 ตัวแถมมาให้ภายในกล่องเลยครับ แล้วมีดอกลำโพงเสียงแหลม 2 ดอก สามารถปรับองศาได้ภายในตัวเลยครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ปรับได้ประมาณ 30 องศาครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาทดสอบเสียงให้ฟังกันนะครับ
วันยันคำรอคอยใจลอยล่องลม แม่เอวกลม มาจากไกล ปวดอุราน้องลืมนาลืมไร ลืมต้นแค่ลืมพ่อแม่เจ็บไข้ เข้ากรุงจากไกลน้องลืมรถไถติดใจรถทัวร์ลืมบ้านนอกจอกแน่ลืมแค่เคยนอนลืมป่าบอน บึงดอกบวง ลืมเอทุยเคยวิ่งลุยไปทั่ว ลืมหอยขมพริกผักต้มแกงคั่วพี่กลัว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 เจ้าทูลหัวจะถูกหัว กลับมาบ้านนาเถิดหนอ เพียงรอรอน้องกลับนา พ่อแม่ชะแง ตามองมองว่าน้องทำไมไม่มา หลบเมืองกรุงย้อนคืนทุ่งดีกว่าผิดจำไว้ท้อใครจะว่าเพื่อนฝูงบ้านนาตั้งตาคอยน้อง
หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ เอไอ-ไพศาล และทาง ไลน์ หรือ Facebook Fanpage ของทางร้านสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ